สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อเช้าก็มาแต่เช้า เมื่อนี้เฮากลับสุดท้ายหมู่ครับเนี่ย เสร็จภารกิจแล้วพี่น้องเฮา เดินทางกลับนะพี่น้องเบ้ย นี่มีน้องบอยด้วยแล้วก็ครูฝึกอาจารย์น้ำหนาครับนี่ไปดูในช่อง YouTube ด้วยบอย เออเห็นนิดเดียว <laughs> นี่ครับพี่น้อง เสร็จภารกิจแล้วครับพี่น้องกำลัง จะกลับไปขึ้นรถที่ นครชัยครับนี่แหละครับพี่น้องชีวิตการเดินทางของเรานี่ มามาเมื่อเช้าสามคนเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามคน <laughs> เออนี่ เหลือสามคนนี่พี่น้องกลับสุดท้ายโม นี่ครับเออเมื่อเช้ามา มาตรงประตูนี่นะครับพี่น้องมาแต่เช้าถึงนี่ประมาณหกโมงเช้า ลงคลิปไปแล้วครับเมื่อเช้านี่หกโมงเช้าเนี่ยครับพี่น้อง นี่ เราก็จะเดินไปหน้าปากซอยครับพี่น้อง ยางไปครับพี่น้องมา ยางไปขึ้นรถวินอยู่ หน้าปากซอยพี่น้องเอา มันอยู่แถวนี้มันบ่มีรถแท็กซี่ครับพี่น้อง รถแท็กซี่บ่มีเขาต้องยาง ไปขึ้นนะพี่น้องไปเขายางไปขึ้นวินกันพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางครับพี่น้อง เขาที่ไปปากซอยครับใครไปก่อน อ๋ออ๋อโอเคโอเคโชคดีครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอวินมาก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมารับ อ๋อยางบ่ โอเคเดินเดินไปเลยไป พี่น้อง เขาที่ยางไป ขึ้นมอไซค์ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่ พระรามสองครับ ซอยวัดกำแพงห้าศูนย์ครับพอดี มา เสร็จภารกิจแล้วพี่น้อง เสร็จภารกิจท่านกำลังยางเดินทางกลับ ครับ
ที่หน้ากันไปอาลานเลยดิ
นะครับ มาสุดท้ายโมครับพี่น้อง กลับสุดท้ายโม
สามทุ่มพุ่น
ฮะ
มันจะไปไว้
นำโดยอาจารย์ครับอาจารย์น้ำหนาแล้วครับผม ครับอาจารย์น้ำหนาแล้ว
โอ้ตามดูวินนี้ใช่ไหม วินนี้ครับ
วินดูตรงไหนอีก
ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามสะพานนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เดินข้ามมา
ตอนมาเมื่อเช้านี่ขี่แท็กซี่มาครับ แต่ตอนเย็นเขา เขาต้องยางไป ยางไปหาวินครับ หาวินหรือรถแท็กซี่มันบ่ผ่านครับซอยนี้มันเป็นซอยตันเนาะ ชีวิตคือการเดินทาง โอ้ ยางไปจะน้อยพี่น้องออกกำลังกาย วันนี้ออกมาแล้วสิบสองรอบแล้ว <laughs> เห็นวะเกือบตายครับ รอดแล้วรอดแล้ว สิบสองรอบแล้วพี่น้องมัน หารถ หารถว่าได้เหรอ หารถวินว่าได้ อีกไกลวะเด็ ฮะ
ไม่ไปหรอ
ไปหอนไป
ไปแล้ว
อ๋อไป
ห้าบาทก็
ถึง
มีปีนึงอยู่
ตรงไหนครับ
ด้วยล่ะ
วินตรงนี้เปล่าครับ
นู่นน่ะ
ฮะวินมองไหน มองนี้ป่ะ อ๋อ ฮะ มองไหนเลย อ๋อรับสมัครงานป่ะ
จะหาเด็กสาวโรงงาน
อ๋อจะมา
เดินข้ามฝั่งโน้นจะได้ไม่ต้องออกเดินลัด
อ๋อได้ครับ
ข้ามเลยครับ เขามีคันเดียวเนี่ยหรือจะจะแย่หรือว่าจะไป
อ๋อ บอยบอยขี่คันไหน
ที่เขาที่ส่งผู้โดยสาร
ขี่คันไหนเนี่ยมาสองคันแล้ว มาสองคันแล้วดิ ฮะ ขึ้นมานี่
ข้างหน้ากันนี่อีก
บอก เรา ยางไปหารถวิ่งก่อนครับไปปากซอยครับ นี่ครับ
ราคามันจะลดไปเรื่อยๆถ้าอยากไม่ต้องจ่ายเลยก็เดินกับถึงปากซอยอ่ะ
นี่ครับมากับอาจารย์ครับอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์พาเดินมานะพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนี่ครับพี่น้อง
ไกลแล้วไกลไปแน่แล้ว
ชีวิต ชีวิตในเมืองกรุง <laughs> นี่ครับมากับน้องๆเลยครับ น้องบอยกับพี่เพื่อนครับ เสร็จภารกิจเท่ากับเดินทางกลับครับ เหมือนเสาร์เข้ามาแต่เสาร์ถึงนี่ประมาณ หกโมงเสาร์ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังกลับครับ กำลังเดินทางกลับเดี๋ยวที่ไป ขึ้นรถอยู่ที่นครชัยครับ เดี๋ยว จะขึ้นรถก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งวินก่อน นี่ครับไปกับอาจารย์ มีไหมวินอยู่ข้างหน้าใช่ไหม อ๋อ ครับ โหเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ย เศร้าแหบๆเลยพี่น้อง
ปากซอยเลยวะ
มายัง สามคันพอดีเลย เดี๋ยวเราไปหน้าปากซอยเนาะ ไปหน้าปากซอยปะ
สวัสดีค่ะไม่ไม่
โอเคครับสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวไปหน้าปากซอยเฮา ไป ไปลุยเลย น้องลุย บรรยากาศเข้าเมืองกรุงครับพี่น้อง อยู่บนทางด่วนครับ นี่อันนี้ผ่านเซ็นทรัล เซ็นทรัลพระรามสามมาเลย ครับ ครับ ฝากยัง เนี่ย อ๋อ ติดอีกแล้วตรงนี้ ติดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยไปเล่นอยู่ไสน้อมื้อนี้ ไปเบิ่งสาวน้อยก่อนบ่เฮาจั่งกลับ <laughs> อันนี้ติดทางด่วนอยู่บนทางด่วน
ข้างล่างจัง
เมื่อคืนอยู่วัดบางปิ้งเนี่ยเมื่อคืนอยู่สมุทรสาครนั่นบ่ เมื่อคืนนะ บนทางด่วนนะพี่น้องนี่ครับมากับทีมงาน กับพี่เพื่อนพันพรม คิดฮอดลูกฮอดเมียบ่ <laughs> เออ วันนี้นอนน้ำลูกน้ำเมียเมื่อคืนเด้นอนหลับบ่มื้อนี้ เดี๋ยว แอดมินแค่ เงียบกิ๊บเลย มาทักทายหาเลยนี่ เมื่อคืนนี่ทักหาเมื่อคืนนี่
แอดมินเงียบ
นอนไปเนาะเมื่อคืนนี่ตะกี้นอนตีสองตีสามเมื่อผมมาอยู่ ทักหาวันนี้ก็เงียบกิ๊บทั้งวันเลย ฝากไปฮอดเลยเด้อ แอดมิน ไลน์ไปหาก็บ่อ่าน ตอบกลับแหน่ <laughs>